วันนี้ช่วงเช้านะมท.1ก่อนจะไปที่นี่เนี่ยก็ไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาคลองบางลำพูและคลองโอ่งอ่าง เพื่อเตรียมความพร้อมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ลำนำนที วารีสมโภชฮะ จะมีก็ตั้งแต่วันนี้ฮะ26 ถึง 28 กรกฎาคมบริเวณสวนสันติชัยปราการฮะ แต่วันนี้ช่วงเช้าเนี่ยไปตรวจความพร้อม แล้วก็มีท่านพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลท่านราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหัวหน้าคณะตรวจเยี่ยมนะครับ ท่านรัฐมนตรีมท.1เนี่ยก็ไปรับนะแล้วก็ไปดำเนินอำนวยการฮะ ท่านที่ไปเป็นหัวหน้าคณะตรวจเยี่ยมนี่คือท่านราชเลขานุการ คือต้องชื่นชมท่านพลอากาศเอกสถิตพงษ์ท่านใส่ใจในงานพวกนี้มากนะเราเห็นท่านลงพื้นที่ตลอด
ใช่
ไปบ้านมงคลบ้านมั่นคงริมคลองอย่างนี้นะ
อืม
ไปตลอดฮะ
ค่ะ
นะอันนี้คือลำนำนที วารีสมโภชฮะวันนี้นะครับ นะจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมบริเวณสวนสันติชัยปราการ